ครับสวัสดีครับที่นี่นะครับฮวงจุ้ยน่ารู้นะครับและศาสตร์ความรู้เรื่องของบ้านนะครับวันนี้หมอปุณก็ได้มาสัญจรที่ บ้านของพี่กระแตนะครับเป็นร้านนวดนะครับก็ได้อยู่ได้อาศัยที่นี่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาเจอจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำให้เขาเรียกว่าทรัพย์มันน้อยลงกว่าวันแรกที่เราได้มาอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวตามมาดูนิดนึงครับ ก็คือประตูมีการผลักเข้าผลักออกนะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้พี่กระแตนะครับ บังคับให้ผลักเข้าอย่างเดียวนะครับเอาพลังของทรัพย์เข้ามานะครับเนี่ยเดี๋ยวซูมดูธรณีนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ว่าเหมือนกลืนกินทรัพย์นะครับทรัพย์จะเก็บได้ไม่ได้นะครับอยู่ที่ธรณีตรงนี้นะครับ ได้มีโอกาสได้ถามนะครับของพี่กระแตว่า ยังตั้งสมมุติฐานขึ้นว่าวันแรกที่มาอยู่เนี่ยมีเงินอยู่100นะครับวันนี้อยู่มา3ปีแล้วนะครับคือณตอนนี้ขาดไป30 บาทนะครับเหลืออยู่70นะครับถามว่าจริงไหมนะครับ จริงนะครับเพราะฉะนั้นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่สามารถกลืนกินและเก็บทรัพย์ได้นะครับจุดสำคัญอยู่ที่ห้องน้ำนะครับเหมือนพลังของทิศทางของลมของน้ำของธรรมชาติมันเข้ามาเนี่ยนะครับแต่มันเข้ามาเก็บไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องที่ต้องได้โอนออก ภาระที่มันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ต้องจับตรงนั้นมาใส่ตรงนี้กลับกลายเป็นไม่มีเก็บนะครับเดี๋ยวฝากไว้นิดนึงนะครับกับความรู้ในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับวันนี้เนาะได้มาสัญจรที่นี่ยังไงก็ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ